ผมได้ไปอยู่ที่เหมืองแร่ที่ประเทศลาวนะครับ ก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านของตัวเอง เพราะว่าเหมืองที่ไปทำกับเพื่อนนั้นได้ปิดตัวลงนะครับ ก็ได้คำแนะนำจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งว่า เอ้ย น้องโจ๊กไม่ลองเปิดร้านน้ำดูล่ะ จะได้เสิร์ฟร้านแม่ด้วย โอเค งั้นผมก็เปิดร้านเล็กๆ ฝ้าเนี่ยผมเลือกใช้ทีบาร์เพราะว่ามันประหยัดที่สุดช่างเคยบอกว่าน้องทำไมไม่เอาฉาบเรียบล่ะ เพิ่มเงินอีกแค่ สองถึงสามพัน ผมบอกเลยว่าตอนนั้นน่ะ สองถึงสามพันน่ะมันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ผมมีอยู่ ซิงค์พวกเนี้ยผมตัดทิ้งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมค่อยมาต่อเองทีหลังก็ได้ เพราะผมยังไม่มีตังค์ทำผมบอกเลยตอนนั้นน่ะผมมืดแปดด้านมาก ผมไม่มีตังค์เลยนะ จะซื้อเครื่องชงกาแฟสักเครื่องเนี่ยจังหวะวันดีคืนดีครับ มีโทรศัพท์ปริศนาโทรเข้ามาครับ เราจึงมีสินเชื่อมอบให้คุณ ผมตัดสินใจโดยการที่ผมเอารถไปเข้าไฟแนนซ์นะฮะ แล้วได้เงินมาก้อนหนึ่งเพื่อที่จะเอามาซื้อเครื่องชงกาแฟหนึ่งเครื่อง แล้วก็ได้โถบดอีกหนึ่งตัว บอกเลยว่าในช่วงแรกอ่ะ การทำกาแฟของผมแกว่งมาก เพราะว่าผมไม่เคยไปทำร้านกาแฟที่ไหนเลย ผมลองผิดลองถูกกับร้านตัวเอง
เล่าหลังบาร์
หลังจากนั้นร้านกาแฟที่ผมเริ่มต้นด้วยเงิน สามหมื่น เนี่ยก็ค่อยๆพัฒนาขึ้น มันจะมีช่วงลูปที่สองที่ผมดีไซน์บาร์ใหม่เลย ผมเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วก็เอามาทำบาร์กาแฟใหม่ทำด้านหลังของบาร์ใหม่ ผมจะบอกว่าร้านกาแฟเก่าของผมร้านนู้นนะครับ ไม่มีตู้เค้ก ผมอยากขายเค้ก ผมทำไม่เป็น ผมอยากมีตู้เค้ก ผมทำยังไงผมตัดสินใจซื้อตู้เย็นมือสองในราคา หกร้อย บาท แล้วเขียนว่าตู้เย็นบ้านเพื่อน ข้างในมีเค้กเปิดทานได้ แต่จ่ายตังค์ด้วยนะเว้ย แล้วก็มีรูปภาพครับ เป็นรูปเค้กอะแปะไว้หน้าตู้ ให้ความรู้สึกเหมือนเรามาเที่ยวบ้านเพื่อน แล้วก็ไปงัดตู้เย็นเพื่อนมาเอาของกินมานั่งกิน อะไรประมาณนี้ เราจะได้ activity ระหว่างเราและลูกค้า ผมบอกเลยร้านแรกอะเงินผมใช้น้อยมาก แต่คิดโคตรเยอะ ในช่วงเวลานั้นน่ะเราก็จะได้กลุ่มลูกค้าที่ค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหลังเลิกเรียน ผมเปิดถึงสองทุ่มเลยนะตอนนั้นน่ะน้องๆก็มานั่งเล่นกีตาร์กัน ทุกวันนี้น้องๆเรียนจบทำงานกันหมดแล้วผมมานั่งดูคลิปเก่าๆผมยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้มันได้บรรยากาศของความเป็นมาเที่ยวบ้านเพื่อนมากกว่าเป็นร้านกาแฟด้วยซ้ำพออยู่ร้านนอกเนี่ยผมทำได้ไปสักสองปีเนี่ยผมก็เลยมาเปิดอีกร้านหนึ่งผมบอกเลยว่าปกติเนี่ยเวลาคนจะขยายธุรกิจเนี่ยเขาอาจจะต้องขยายร้านที่มันใหญ่ขึ้น ผมทำร้านที่เล็กลงด้วยขนาดพื้นที่สองคูณห้าจุดห้า ณ ช่วงเวลานั้นบริเวณที่ผมอยู่ตรงเนี้ยมันยังไม่มีร้านกาแฟครับ แม่ยายผมก็บอกว่าลองมาเปิดตรงนี้ดู ผมเลยกลายเป็นว่าผมเปิดสองร้านพร้อมกัน โดยอีกร้านหนึ่งเนี่ยผมจ้างพี่ผู้ช่วยคนหนึ่งมาทำที่ร้านนู้น แล้วก็ผมอยู่ร้านข้างในนะครับ โดยผมจะบอกว่าร้านข้างในเนี่ยผม ไม่ได้ทำด้วยเงิน สามหมื่น อย่างร้านข้างนอกนะครับ ต้องเข้าใจด้วยว่ามันเป็นพื้นที่ที่เราจะต้อง renovate ปรับปรุงค่อนข้างเยอะ เพราะมันเป็นโรงจอดรถผนังก็ไม่มี เพราะฉะนั้นต้นทุนในการก่อสร้างมันจะเยอะขึ้น รวมไปถึงสิ่งที่เรามองไม่เห็นตอนที่เรารื้อบางสิ่งบางอย่างออก เราต้องซ่อมเพิ่ม เพราะฉะนั้นการ renovate เนี่ยมันจะเพิ่ม cost โดยที่เราไม่รู้อีกด้วยเหมือนกันนะครับ การพัฒนาของร้านข้างนอกเนี่ยในช่วงที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของการทำบาร์ใหม่ การทำบาร์ข้างหลังเพิ่ม การทำป้ายร้านที่เป็นป้ายไฟเพิ่ม แล้วก็พื้นที่สวนด้านหน้าร้าน ซึ่งผมรู้สึกว่าลูกค้าชอบนั่งข้างนอกมาก ณ ช่วงเวลานั้นน่ะผมพยายามโฟกัสในเรื่องของเมล็ดกาแฟ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกของการทำร้าน ผมจะมีโถบดแค่โถเดียว พอเข้าช่วงเฟสที่สองเนี่ยผมเริ่มมีเงินทุนแล้วผมก็ซื้อโถบดเพิ่มอีกหนึ่งตัวคือโถบดโตเซอร์สีดำตัวนี้นะครับ ใช้คู่กันโถบดสีดำจะใช้คั่วเข้ม แล้วโถเล็กที่ได้มาจากเครื่อง Lanova Codda เนี่ยผมจะเอามาบดกาแฟเอาไว้สำหรับทำกาแฟร้อน อันนี้นะครับคือโถบดสองตัวแล้วนะครับ มันมีโถบดตัวที่สามอีก ซึ่งโถบดตัวที่สามเนี่ยจะให้ผมซื้อตัวราคาเป็นหมื่นผมก็ไม่มีตังค์เพราะฉะนั้นผมไปซื้อ เอ็น หกร้อย ครับตัวเล็กเลยเอาไว้บดกาแฟพิเศษ ผมอัดเม็ดกาแฟอย่างเดียวช่วงนี้ เพราะว่าผมไม่มีตังค์ซื้อพวกอุปกรณ์ที่มันราคาแพงๆ อย่างเวลาผม drip อย่างเงี้ยตัวร่อนผง powder ผมไม่มีตังค์ซื้อนะตอนนั้นอ่ะ ผมใช้วิธีการเอาที่กรองชาครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่นะครับที่กรองชาเพื่อนๆจะเอาไปลองปรับใช้ดูก็ได้นะครับ ผมมีความรู้สึกว่าร้านผมเริ่มเป็นร้านกาแฟมากขึ้น ในส่วนของชุดโต๊ะต่างๆเนี่ยผมก็ไปซื้อกับร้านเฟอร์นิเจอร์แถวบ้าน ซึ่งผมให้เขาไม่ต้องทาสีเลยนะ ผมเอาแบบดิบๆแบบนั้นเลย ราคามันก็จะถูกลง บาร์ผมก็ไปขอซื้อไม้แผ่นใหญ่ๆจากลุงคนนึงนะครับ ห้าร้อย บาท แล้วก็เอามาจ้างช่างเชื่อมโครงเหล็กขึ้นมานะครับ พอเฟสที่สามผมมีร้านกาแฟอยู่สองร้าน อีกร้านหนึ่งที่อยู่ข้างนอกเนี่ยผมก็จ้างพี่ผู้ช่วยอีกคนหนึ่งอยู่ข้างนอก แล้วก็ผมก็อยู่ข้างใน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะที่พี่เขาลาออกไปทำงานที่กรุงเทพพอดี ผมก็เลยตัดสินใจ ไม่อยากเทรนใครแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างเหนื่อย ผมก็เลยปิดร้านข้างนอกไป แล้วมาลุยข้างในตลอดจนปัจจุบัน ถามว่าร้านข้างนอก ปัจจุบันตอนนี้ทำอะไรอยู่ ร้านข้างนอกที่เป็นร้านกาแฟตอนนี้ได้ถูกปรับเป็นโรงเรียนสอนศิลปะครับ ซึ่งผมจะใช้สอนนักเรียนของผมในช่วงวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ก็จุได้รอบละ สิบถึงสิบเอ็ด คนนะครับ จากร้านกาแฟเก่าที่มี story บางอย่าง มันได้ถูกเปลี่ยนหน้าที่ของมันไปอีกรูปแบบหนึ่ง ผมยังจำบรรยากาศเก่าๆที่น้องๆมานั่งเล่นกีตาร์กันได้ครับ ตอนนี้เด็กๆที่มาเรียนศิลปะกับผม ผมบอกเลยมันมากกับการเขียนผนังกับการเขียนกระจกเพราะฉะนั้นพื้นที่บริเวณนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นร้านกาแฟไปตลอด มันอาจจะถูกปรับเปลี่ยนตามกาลเวลาครับ บางคนถามว่าผมเจ๊งเหรอร้านนู้น ผมว่าในธุรกิจกาแฟตอนนี้ผมยังไม่เจ๊งนะ ผมแค่ย้ายที่มาอยู่ข้างใน แล้วก็ตรงนู้นมันว่างผมก็เลยเอามาสอนศิลปะ ซึ่งมันเป็นการต่อยอดธุรกิจอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน เนื่องจากในท้องที่อำเภอยังไม่มีใครเปิดสอนศิลปะเด็ก แล้วก็ศิลปะสำหรับมัธยมเพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัย มันคือการต่อยอดมากกว่าที่จะบอกว่าร้านเก่าผมเจ๊ง นี่เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆในชีวิตของผมที่ผมอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆเฮ้ยผมอ่ะไม่ได้เริ่มต้นจากการที่แบบว่าผมมีเงินแล้วมาทำร้านเลยนะเว้ยผมเริ่มจากซุ้มน้ำเล็กๆแล้วก็มาทำร้านด้วยเงินที่โคตรจำกัดที่ผมมีอยู่นะครับอะไรทำได้ทำเองครับอะไรที่ทำไม่ได้ก็ต้องจ้างอย่าให้ตัวเองมีข้อจำกัดในชีวิตมากจนเกินไปอย่าให้เงินเป็นอุปสรรคสำหรับการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราอยากทำเพราะฉะนั้นใจต้องมาก่อนครับเรื่องเงินเดี๋ยวมันตามมาเองสำหรับเพื่อนๆที่อยากเปิดร้านกาแฟนะครับสิ่งที่สำคัญกว่าต้นทุนในการลงทุนอุปกรณ์คือความรู้ครับถึงแม้ว่าเรายังไม่มีตังค์เปิดเราไปหาความรู้ก่อนครับมันคือการลงทุนที่ถูกที่สุดแล้วครับหาก อี พี นี้เป็นประโยชน์นะครับรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากทางเราหากไม่ชอบคลิปนี้แต่รบกวนคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้นำไปปรับปรุงในคลิปต่อๆไปนะครับยังไง อี พี หน้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับสวัสดีครับ